สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ วันนี้จะชวนมาทำผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่หมูทอดกรอบค่ะ วันนี้เครื่องปรุงก็จะเยอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะว่าทำอย่างไร เครื่องปรุงจัดตามนี้เลยค่ะ หลังจากเราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลย ขวัญก็จะทำหมูทอดกรอบเหมือนทุกครั้งที่เคยทำนะคะ ก็เทแป้งโกกิตามด้วยหมูนะคะ เอาไปคลุกในแป้งให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปทอดในกระทะนะคะ ใส่น้ำมันตั้งให้เดือดนะคะ แล้วก็นำหมูลงไปทอดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คอยพลิกหมูไปมาให้ดูด้วยนะคะว่าถ้าหมูเริ่มสุกแล้ว หมูเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ในขณะที่ทอดนะคะ เราก็จะใช้ไฟปานกลางค่อนข้างแรงนะคะ ทอดใช้เวลาทอดไม่นานแป๊บเดียวแป้งเขาก็จะสุกนะคะ เนื้อหมูเขาก็จะสุกขึ้นมาได้เร็วและมีความกรอบไม่อมน้ำมันค่ะ หลังจากที่เราทอดหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวางพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะเตรียมที่จะผัดเครื่องปรุงของซอสเปรี้ยวหวานค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ และเทน้ำมันลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทอดกระเทียมตามด้วยหัวหอมนะคะ เราจะทอดเขาให้สุกผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สังเกตนะคะว่าหัวหอมเขาจะเปลี่ยนเป็นสีใสค่ะ และมีกลิ่นหอม หลังจากหัวหอมสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ มีมะเขือเทศ ตามด้วยแตงกวานะคะ ตามด้วยพริกหยวกสามสีที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ตามด้วยสับปะรดค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เวลาผัด เวลาทานจะได้ทานง่ายค่ะ ตามด้วยน้ำนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำสะอาดเข้าไปนะคะ เพื่อให้น้ำซอสของเรามีความเข้มข้น แล้วก็มีน้ำเวลาทานราดข้าวเราจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายเราจะใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าผัดออกเปรี้ยวหวานนะคะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ตามด้วยต้นหอมที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ให้ชิมทุกครั้งนะคะ ก่อนปรุงอาหารนะคะ ขาดรสชาติไหนก็ให้เติมได้นะคะ รสชาติของเขาจะมีหวานนำเปรี้ยวนำนะคะ ออกรสชาติกลมกล่อมค่ะ ปรุงให้ถูกปากถูกใจที่ตัวเองทานนะคะ เมนูนี้นะคะทำไม่ยากนะคะ น้ำซอสชุ่มฉ่ำออกรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ ทานกับหมูกรอบนะคะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ